สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องซุปกินที่ได้อีกครั้งนึงครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ สรุปผลการแข่งขันครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกของทีมชาติไทยนะครับ สัปดาห์ที่สองนัดที่สี่นะครับนัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่สองนะครับทีมชาติไทยนะครับ ก็ถือว่าสู้ได้สนุกนะครับ สุดยอดเหนือความคาดหมายเลยนะครับ ได้แบ่งเซตจากทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาได้นะครับสุดท้ายเราก็แพ้แพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตแต่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่สนามสมาร์ทอาราเนต้าโคลิเซียม เมืองเกซอนซิตี้ กรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นการแข่งขันในสัปดาห์ที่สอง นัดที่สี่ ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากูล กุนซือทีมสาวไทย ใช้ผู้เล่นชุดหลักลงสนามนำโดยจรัสพรบรรดาศักดิ์ แก้วกัลยากมลธรา พรพรรณเกิดปราชญ์ ชัชอรโมกศรี อัชราพรคงยศ และปิยนุชแป้นน้อยกับณัฐพรสนิทกลางสลับกันเป็นตัวรับอิสระ ด้านคาร์คิไลเฮดโค้ชใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ผลงานชนะ หก แพ้ หนึ่ง เกมนี้ต้องปรับเล็กน้อยส่ง มิก้าแฮนค็อก เมดิสัน คิงดอน แอนนา สตีเฟนสัน ชิอากา ออกโบกู อเล็กซานดาฟันตริ ดานิเอเล คานจิโน และจัสติน หว่องโอเลนเต้ เป็นตัวรับอิสระ เซตแรกสาวไทยเล่นต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ทำเกมรุกได้อย่างเด็ดขาดเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต ทว่าหลังจากนั้นอเมริกาปรับเกมเปลี่ยนตัวผู้เล่น และกลับมา ทำได้ดีในเซตสอง เอาคืนไปได้อย่างขาดลอย ยี่สิบห้า สิบสาม ตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เซต เซตสาม ทั้งสองทีมเล่นได้อย่างสูสี แต่ในช่วงท้ายอเมริกาทำได้ดีกว่าเฉือนชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม รวมถึงในเซตสี่ทีมแชมป์เก่ายังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สรุปผลการแข่งขัน สหรัฐอเมริกาชนะทีมชาติไทย สามต่อหนึ่ง เซต สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนน ผู้เล่นทำคะแนนสูงสุดของเกมนี้คืออเล็กซานเดอร์ ฟันตริ ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน รองลงมาเป็นอัชราพรคงรส คงยศของทีมชาติไทยทำได้ ยี่สิบห้า คะแนน ทีมชาติไทยลงเล่นครบ สี่ เกมในสนามนี้ และเล่นครบ แปด เกม รวมผลงานชนะ สี่ แพ้ สี่ มี สิบสอง คะแนน ส่วนสหรัฐอเมริกาชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน นัดต่อไปสัปดาห์ที่สาม ทีมสาวไทยจะลงสนามพบเกาหลีในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง จี เอ็ม หมายเลข ยี่สิบห้า และ ดับเบิลยู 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 วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท ที วี ครับ อันหนึ่งทีมสาวไทยจะเดินทางกลับไทยมาพักที่เมืองไทยในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยเที่ยวบิน ที จี หกสองหนึ่ง เวลา สี่โมงครึ่ง หรือว่า สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีครับ ก็มีเวลาพัก สิบ วันนะครับ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า ก็จะสู้กับเกาหลีใต้ต่อ ก็เราก็ ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นเข้ารอบแปดทีมครับก็ยัง ไม่หมดหวังแล้วก็ยังไม่ใช่ว่าจะเข้าเลยก็ต้องลุ้นเพราะตอนเนี้ย บอกเลยว่าบัลแกเรีย กับก็ยังพวกทีมท้ายตารางอย่างพวกบัลแกเรียเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เงี้ยเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆรวมถึงเกาหลีใต้ด้วยแต่ก็ยังไม่ชนะใครสำหรับเกาหลีใต้แต่ก็ ปรับระดับขึ้นมาได้ดีพอสมควรก็ต้องลุ้นต่อไปก็ลุ้นกับโปแลนด์ครับไทยก็คือ ตอนนี้ไทยอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนน เพราะว่าตุรกีแซงไทยขึ้นไปอยู่อันดับที่เจ็ดถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าจบแบบนี้ หนึ่งถึงแปด ไทยจะได้เข้ารอบนะครับเพราะว่า ตุรกีตุรกีเนี่ยชื่อกับตุรกีเนี่ยคือ เข้า หนึ่งถึงเจ็ด แต่ถ้าสมมติว่าตุรกีหล่นไปเก้าหรือสิบหรือว่าต่ำกว่าแปดอะไรอย่างเงี้ยก็จะดึงอันดับที่แปดลงมาแล้วก็เอาตุรกีขึ้นไปอยู่อันดับที่แปดแทนก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีกับทีมชาติไทยนะครับ ก็คะแนนอันดับโลกไทยลดลงมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนนครับเพราะว่าเจอทีมอันดับที่หนึ่งแล้วเราก็สามารถแย่งเซตจากเขามาได้ด้วยนะครับแล้วคะแนนอันดับโลกของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เพิ่มมากเพราะว่า เป็นทีมที่ต่ำกว่าแล้วก็เสียเซตให้ทีมที่ต่ำกว่าด้วยนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมนักตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต่อไปนะครับ ก็ยังมีโอกาสครับแต่ถ้าเข้ารอบแปดทีมจะไปแข่งขันที่ตุรกีอีกรอบนึงครับที่กรุงอังคาราประเทศตุรกีอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็แข่งแบบน็อกเอาท์ครับแพ้คัดออกนะครับแล้วก็ กบคู่นะครับ หนึ่งเจอแปด สองเจอเจ็ด สาม สามเจอหกแล้วก็สี่เจอห้าครับแล้วก็เข้ารอบ semi-final แล้วก็ รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ เนี่ยครับต้องระวังเป็นพิเศษก็ ยังเหลือนะครับในเกมอีกสี่นัดก็จะเจอเกาหลีใต้อิตาลีบราซิลโดมินิกันโหโหดทั้งนั้นนะครับ อย่างน้อยเราต้องชนะให้ได้ก็คือแอดมองว่าเราต้องสามารถชนะ เก็บสามแต้มจากทีมชาติเกาหลีใต้ให้ได้นะครับเพื่อ ยังได้ลุ้นโอกาสลุ้นเข้ารอบแปดทีมมากขึ้นนะครับตอนนี้ไทยมีสิบสองคะแนน เท่ากับโดมินิกันเท่ากับขออภัยครับเท่ากับโปแลนด์นะครับสิบสองคะแนนแต่อันดับไทยดีกว่านะครับไทยอยู่อันดับแปดแล้วก็โดมินิกัน โปแลนด์นะครับ อยู่อันดับที่เก้า แล้วก็เกมกับโดมินิกันโดมินิกันก็ถือว่าโหดพอสมควรนะครับ ก็แล้วก็ทีมกับบราซิลอิตาลีนี่ก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับแต่ ก็ลุ้นครับไทยก็ชนะมาได้ครับอย่างอย่างที่ลืมว่า สามารถแบ่งเซตกับอเมริกาได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ก็ชนะจีนชนะเซอร์เบียมาได้ก็บราซิลกับ อิตาลีก็อยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็อย่าลืมว่าโดมินิกัน ก็เราก็หวังหวังแอบลึกๆว่าจะแบ่งแต้มจากโดมินิกันได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีข่าวเพียงเท่านี้ครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องตัวไปก่อนสวัสดีครับ